สวัสดีครับนักเรียนกลับมาพบกับครูทิวอีกครั้งนะครับในรายวิชาภาษาไทยชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่นะครับสำหรับวันนี้เราก็จะมาเรียนกันในเรื่องธรรมชาติของภาษาและพลังของภาษานั่นเองนะครับผม ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับผม ภาษาคืออะไรนะครับภาษาคือเครื่องมือที่ใช้ในการสื่อความหมายนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยภาษาที่เป็นถ้อยคำหรือว่าวจนภาษานะครับคือเสียงพูดหรือว่าตัวอักษรนั่นเองนะครับผม แล้วก็ภาษาที่ไม่ใช่ถ้อยคำนะครับหรือว่าที่เรียกกันว่าอวัจนภาษานะครับคือภาษาท่าทางสัญลักษณ์นะครับ ภาษาตามหลักภาษาศาสตร์แล้วนะครับคือเสียงพูดของมนุษย์ และภาษาเขียนจากเสียงพูดเท่านั้นนะครับผม อ่าต่อไปจะเป็น ภาษานะครับใช้เสียง ภาษาที่ใช้เสียงสื่อความหมายนะครับก็คือหนึ่งเสียงสัมพันธ์กับความหมายนะครับเลียนเสียงธรรมชาติเดาความหมายได้นะครับผมเช่นแมวตุ๊กแกรถตุ๊กตุ๊กเป็นต้นนะครับ อ่าสองเสียงไม่สัมพันธ์กับความหมายนะครับคนกำหนดความหมายขึ้นนะครับเช่นบ้านเท่ากับ เฮาส์แล้วก็เท่ากับเคหะอีกทีนะครับเป็นต้นนะครับประมาณนี้ ต่อไปสองนะครับ ภาษาประกอบด้วยหน่วยเล็กซึ่งประกอบกันเป็นหน่วยใหญ่ขึ้นนะครับ ก็คือเสียงรวมกันเป็นคำคำรวมกันเป็นกลุ่มคำหรือประโยค กลุ่มคำหรือประโยครวมกันเป็นเรื่องราวที่ขยายได้เรื่อยๆไม่จำกัดนั่นเองนะครับผม อ่าต่อไปสามครับภาษามีการเปลี่ยนแปลงภาษาเนี่ยเปลี่ยนแปลงเนื่องจากการพูดในชีวิตประจำวันนะครับก็คือการ อาจจะเกิดจากการกลืนเสียงการกร่อนเสียงนั่นเองอิทธิพลของภาษาอื่นนะครับอาจจะเกิดจากวิธีการยืมคำหรือว่าเลียนแบบสำนวนหรือประโยคนั่นเองการเปลี่ยนแปลงของอ่าสิ่งแวดล้อมและเทคโนโลยีต่างๆนะครับทำให้เกิดสิ่งใหม่ขึ้นนะครับส่งผลให้คำเก่าที่เคยใช้เนี่ยถูกแทนไปด้วยคำใหม่และการเรียนภาษาของเด็กนั่นเองนะครับ อ่าต่อไปสี่นะครับภาษามีลักษณะเฉพาะที่ต่างและเหมือนกันนะครับหนึ่งลักษณะเฉพาะที่แตกที่ต่างกันของแต่ละภาษาได้แก่เสียงชนิดของคำและไวยากรณ์นั่นเองสอง ลักษณะเฉพาะที่เหมือนกันในแต่ละภาษาครับเช่น เสียงสื่อความหมายมีวิธีสร้างคำที่หลากหลายมีสำนวนสุภาษิตมีคำชนิดต่างๆขยายประโยคได้เรื่อยๆนะครับมีวิธีการแสดงความคิดนะครับคล้ายกันและมีวิธีการเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะครับผม อ่าต่อไปก็จะเป็นความสำคัญของภาษานะครับ หนึ่ง ภาษาเนี่ยช่วยธำรงสังคมนะครับ ภาษาใช้กำหนดแนวทางปฏิบัติให้สังคมธำรงอยู่ได้นะครับ สอง ภาษาแสดงความเป็นปัจเจกบุคคล การใช้สำนวนภาษาของแต่ละคนเนี่ยแสดงถึงลักษณะเฉพาะตนนั่นเองนะครับ สาม ภาษาช่วยให้มนุษย์เนี่ยพัฒนาภาษาถ่ายทอดความรู้และพัฒนาความคิดให้เกิดสิ่งใหม่ๆอยู่เสมอนะครับผม สี่ ภาษาช่วยกำหนดเหตุการณ์ที่จะที่จะให้มีขึ้นในอนาคตนะครับผม แล้วก็สุดท้ายนะครับ ห้า ภาษาเนี่ยช่วยจรรโลง เช่นบทเพลงนิทาน นิยายคำอวยพรต่างๆ เป็นต้นนั่นเองนะครับผม อ่า สุดท้ายนี้คุณครูก็หวังว่านักเรียนนะครับ จะมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องอ่าภาษานะครับ แล้วก็พลังของภาษาเนี่ยไม่มากก็น้อยนะครับผม แล้วก็สุดท้ายนี้คุณครูก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ในคาบนี้แล้วก็เจอกันใหม่ในคาบหน้าสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ